พ่อปู่ก็ส่งภาพความน่ารักของก้อนแก้วก้อนคำน้อยมาให้เบิ่ง แต่บอกเจ้าของว่าอดเอาเด้อ อีก 3 มื้อ ก้นดินทวนๆ เป็นก้าวคัก ตกบ่ายมาปู่ย่าหลานกับย่าเฒ่าก็พากันเดินทางไปสนามบิน เพราะว่าสิไปฮับอาจอย น้องสาวของก้อนแก้วก้อนคำนั่นล่ะ ก็มี FC หลายคนให้รีวิวน้องสาวก้อนแก้วก้อนคำให้เบิ่ง ก็เลยทักไปบอกนางว่า ถึงคิวเธอแล้วเด้อที่ฉันสิรีวิว นางหัวว่าซั่นหญิง ภาพมาที่ระยองของเฮาก็มาเฮ็ดแนวอยากแนวกินคือเก่า ก็นึกได้ว่า
เหลือปลานิลจากต้มมื้อนั้นเคิ่งหนึ่ง มื้อนี้ฉันก็สิมาทำการนึ่งปลานิลแซ่บๆ สู่พวกเธอเบิ่งเด้อหญิง บางคนก็สิว่า โอ้ย คือนึ่งน้อยแท้ เฮือนฉันเน้นกินผักตั๊วหญิง กินผักหลายๆ แหน่ ก่อนหน้านี้กินแต่หญ้า <laughs> ก่อนอื่นเฮาก็เอาผักยางตากหญ้าของเฮามาล้าง เสร็จแล้วก็ทำการล้างเห็ดเฟียงกับเห็ดนางฟ้า เห็ดฉันก็ซื้อมาสองจาน 50 เนาะหญิง ได้บักหลาย แต่ฉันสิบ่นึ่งเบิดเด้ ฉันสิจ่งเห็ดเฟียงไว้แต่เฮ็ดเมนูอื่นนำ <laughs> อันดับแรกเฮาก็ทำการหั่นข่าอ่อนเป็นตอนน้อยๆ เตรียมไว้ เสร็จแล้วเฮาก็มาทำการหั่นตะไคร้เตรียมไว้คือกัน ฉันบอกสูตรอาหารละเอียดปานนี้เฮ็ดนำบ่เป็นก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะหญิง <laughs> แล้วเฮาก็มาเตรียมบักพริกกับกระเทียมใส่ครก แล้วก็ตามด้วยตะไคร้กับข่าที่เฮาหั่นเตรียมไว้นั่นล่ะ จากนั้นเฮาก็ฉีกใบบักกูดใส่ลงไปนำ เพราะว่าเฮาสิตำรวมกัน หญิงเอ้ย ใบบักกูดก็จะแม่นขาดสารอาหารคือคนเฮ็ด <laughs> แล้วเฮาก็มาทำการตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
ตำเฮาก็ตำพอหยาบๆ บ่ต้องตำแหลกปานใด บ่แม่นหยังดอกสู ฉันคร้านตำ
จากนั้นเฮาก็มาเตรียมภาชนะ เอาปลานิลสองตอนใส่ลงไป จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องสมุนไพรที่เฮาตำว่างหั้นน่ะลงไป เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยรสดี ขาดบ่ได้เลยก็ที่หนึ่งอะ ผงนัว แล้วก็ตามด้วยสุดท้ายซอสหอยนางรม สูตรการปรุงฉันก็สิเฮ็ดคือจั่งนึ่งปลาดุกมื้อนั้นล่ะ แล้วเฮาก็ทำการขยำคนๆ ให้ส่วนผสมมันเข้ากัน หญิงขออนุญาตใช้มือเด้อ กินสองเท่าหนึ่งดอก เอาก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรสชาติความเค็มความนัวของปลานั่นล่ะ
ปีนี้เราเก่งมากแล้วนะ แต่ปีหน้าเราต้องเก่งให้ได้มากกว่าเดิม หมายถึงกินเหล้านะเก่ง
จากนั้นเฮาก็เอาปลาใส่จานเตรียมท่านึ่ง แล้วฉันก็สิทำการใส่เห็ดนางฟ้ากับเห็ดเฟียงลงไปนึ่งพร้อมกัน แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำหัวน้อยส่ำกำปั้นนี่ล่ะหญิง ได้มาหัวละ 5 บาท <laughs> แล้วก็โปะหน้าด้วยผักอีตู่กับขึ้นฉ่ายบาดนี้ เสร็จแล้วก็ค้างหม้อได้เลย ปิดฝาไว้ รอจักประมาณ 20 นาที ปลาเฮาก็เริ่มสุกแล้ว ผักก็เริ่มสุกเบิดแล้ว เสร็จแล้วเฮาก็จั่งมาใส่ผักกาดดอกนำก้น แล้วก็ปิดฝาไว้จัก 2-3 นาที นึ่งผักใส่ปลามื้อนี้เฮาก็เป็นอันเสร็จ มาถึงขั้นตอนตำแจ่วบาดทีนี้ เฮาก็เอาพริกหยวกมาหั่นเตรียมไว้ เสร็จแล้วเฮาก็เอาลงไปคั่วในกระทะที่มีน้ำมันน้อยหนึ่ง บ่แม่นหยังดอกหญิง กระทะทอดไข่มื้อเว็นมันเลยมีน้ำมัน ฉันคร้านล้าง <laughs> พวกเธอเป็น FC ของฉันอีหลี พวกเธอต้องรับได้ในความมักง่ายของฉันเด้ <laughs> เฮาก็ทำการคั่วหอมแดง บักพริก กระเทียม บักเขือเทศ หลังจากคั่วทุกอย่างสุกแล้ว เฮาก็มาทำการตำได้เลยบัดนี้ ก็มี FC ถามฉันเข้ามาเนาะ เอื้อยเฮ็ดคลิปพ้อกันเทื่อแรกแล้วให้เฮ็ดคลิปบรรยากาศตอนแต่งงานแหน่ หญิงเอ้ย ฉันบ่มีดอกงานแต่งงานน่ะ ปลงสินสอด 50,000 รวบรัดตัดตอนเรียบร้อยจ้า สำหรับฉันการแต่งงานมันบ่ได้สำคัญปานใดดอก บางคนแต่ง 5-6 แสนอยู่นำกันบ่ได้ก็มี แต่ว่าก้อนแก้วก้อนคำนางก็ถามฉันตลอดล่ะ เธออยากแต่งงานบ่ สำหรับฉัน ฉันว่าบ่
มันเปลืองเงินแหม ไหนสิมาเวดดอกเวดดิ้งอีก โอ้ย
เอานั่นสู คนสวยลืมพากวิธีปรุงแจ่ว ก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส บักนาวคือเก่านั่นล่ะ ความคิดคนมันก็บ่คือกันล่ะหญิง บางคนก็อยากมีงานแต่งใหญ่โตเพื่อเป็นหน้าเป็นตาพ่อแม่พี่น้อง แต่สำหรับแม่ฉันลาวก็บ่ได้ซีเรียสอิหยัง แต่พูดถึงคันสิแต่งก็แต่งได้เด้หญิง แต่ฉันแต่งแล้วพวกเธอสิมาบ่ จัดงานแต่งเอาเงินซองลูกเพจซื่อๆ นี่ แนวกินฉันก็สิตำป่นตำแจ่วอ่อมหอยเลี้ยงพวกเธอนี่แหล้ว หยอกๆ เด้อหญิง <laughs> กับข้าวของเฮามื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นึ่งผักใส่ปลา เวลา 3 ทุ่มตรง ก้อนแก้วก้อนคำของเฮาก็ได้มาฮอดพอดี ฉันก็ไล่ข้าให้ไปอาบน้ำอาบใน กลับมาเพิ่นก็ฟ้าวกระดกน้ำเก๊กฮวยเด้ หุ้ย เป็นตาแซ่บ ฉันละน้ำลายแตกนำ ลูกเพจบางคนก็บอกให้ฉันไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะ โอ้ยหญิง ฉันเฮ็ดบ่เป็น ฉันอยากอาย เดี๋ยวถ้าครบ 100,000 ซับบาดใดนี่ฉันสิไลฟ์ให้เบิ่งเลย แต่ระหว่างที่ฉันไลฟ์อยู่นั่นนับ 1 ถึง 10 คันบ่มีผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ฉันสิปิดไลฟ์ทันทีเลยเด้ <laughs> ฉันก็อยากไลฟ์สดคุยกับแฟนเพจอยู่หญิง แต่ฉันเฮ็ดบ่เป็น และอีกอย่างฉันขอรวบรวมความกล้าก่อนเด้อ สูกะไลฟ์สดมันบ่คือจั่งมาพากย์เอาเด้ เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ <laughs> และนี่คือซากความเสียหาย 20 นาทีผ่านไป